จริงหรือประเทศไทยใช้น้ำมันราคาแพงเกินไป จริงหรือราคาน้ำมันแพงเพราะการผูกขาดโรงกลั่น ทำไมโรงกลั่นน้ำมันของไทยต้องอิงราคาน้ำมันตลาดสิงคโปร์ ไขทุกข้อข้องใจด้านพลังงาน ขอเชิญทุกท่านพบกับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน คุณวิเชียร อุษณาโชติ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับณวันนี้ก็เป็นยุคซึ่งเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในทางที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยนะครับ มันควรจะ มีข้อเท็จจริงอะไรนะครับแล้วก็ควรจะไปในทิศทางไหนนะครับ ผมเอง ไม่ได้เป็นคนเก่ง นะครับผมอยู่ปตทมาสี่ปี อยู่บางจากมาสามสิบปีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็คือพูดจากสิ่งที่ผมผ่านมานะครับผมไม่ได้เก่งกว่าคนคนอื่นๆนะครับถ้าคนอื่นๆผ่านชีวิตเหมือนผมสามสิบสี่ปีบนเรื่องน้ำมันเนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกคนก็พูดเหมือนผมได้หมดนะครับไม่แตกต่างกันนะครับ ครับแล้วก็วันนี้ก็คงจะพยายามที่จะให้ข้อเท็จจริงให้มากที่สุดนะครับ ก็พูดเรื่องพลังงานก็ต้องรู้จักพลังงานก่อนนะครับพลังงานที่เรารู้จักดีที่สุดก็คือน้ำมันดิบนะครับถามว่าน้ำมันดิบมันคืออะไรนะฮะน้ำมันดิบคืออะไรนะครับน้ำมันดิบก็คือเป็น องค์ประกอบของสารประกอบที่เราเรียกว่าไฮโดรคาร์บอนนะครับไฮโดรคาร์บอนก็มี ไฮโดรเจนกับคาร์บอนนะฮะเป็นเป็นเป็นองค์ประกอบของโมเลกุลนะครับ มันก็จะไล่มานะครับในในตัวเนื้อน้ำมันเนี่ยนะฮะน้ำมันดิบเนี่ยมันก็เป็นเป็นองค์ประกอบของไฮโดรคาร์บอนเอ่อ ตั้งแต่เบาจนถึงหนักนะฮะถ้าเบามันก็จะมีเรียกว่า ซี หนึ่ง ซี สอง นะครับ ซี หนึ่ง ซี สอง ก็คือพวกมีเทนนะครับ ซึ่งใช้ในโรงไฟฟ้า นะครับ ซี สาม ซี สี่ ก็คือแก๊สหุงต้มที่เราใช้ที่บ้านนะฮะมันเริ่มหนักขึ้นมาละก็ยังมีสภาพเป็นแก๊สอยู่นะครับ ซี ห้า ถึง ซี สิบสอง ก็เป็นพวกแก๊สโซลีนแล้ว นะครับแล้วก็ถัดลงไปก็จะเป็น น้ำมันก๊าซหรือน้ำมันเครื่องบิน นะครับ ท่านคงจะแปลกใจว่า ไอ้น้ำมันเครื่องบินเนี่ยมันจริงๆก็คือน้ำมันก๊าซตัวเดียวกันเลย นะครับที่ใช้ในใช้ในเครื่องบิน พาณิชย์นะครับคือคือน้ำมันก๊าซดีๆนั่นเองนะครับถัดลงไปก็จะเป็นน้ำมันดีเซลนะครับซึ่งเราบอกว่ามีคาร์บอนตั้งแต่ ซี สิบสาม ถึง ซี สี่สิบ นะครับถ้ามากกว่านั้นก็จะเป็นน้ำมันเตาละน้ำมันเตาก็ใช้ในการให้ความร้อนนะครับงั้นอันเนี้ยสารพวกนี้มันก็จะประกอบอยู่ในเนื้อน้ำมันที่เราเรียกว่าน้ำมันดิบนะฮะมันยังดิบอยู่นะมันเกิดตามธรรมชาติยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะครับอยากจะบอกว่าน้ำมันดิบนะฮะ แหล่งต่างๆในโลกนี้ ไม่มีแหล่งไหนที่มีคุณภาพเหมือนกันเลยนะฮะทุกแหล่งมีคุณภาพแตกต่างกันหมด นะครับแตกต่างกันไม่ว่าในเชิงของปริมาณกำมะถันแตกต่างในเชิงของความถ่วงจำเพาะนะครับ หนักเบานะฮะสัดส่วนของ น้ำมันแต่ละชนิดนะฮะที่อยู่ในน้ำมันดิบแต่ละบ่อก็ไม่เหมือนกันเลยทั้งโลกนี้นะฮะมีความแตกต่างกันหมด เมื่อได้ได้น้ำมันดิบมาแล้วนะครับบวกกับน้ำมันดิบที่เราซื้อจากต่างประเทศนะครับเข้ามาก็มาเก็บไว้ในถังนะฮะถังน้ำมันดิบขนาดใหญ่นะครับเพื่อที่จะส่งเข้าหอกลั่นนะหอใหญ่ๆเนี่ยหอกลั่นจากน้ำมันดิบที่เราบอกว่ามันเป็นสารไฮโดรคาร์บอนปนกันอยู่นะครับเราก็จะมาแยกมัน นะฮะเราเรียกว่าการกลั่นแยกลำดับส่วน นะฮะกลั่นแยกลำดับส่วนนะครับในหอเนี่ยเอ๊ะแล้วท่านก็บอกเอ๊ะแล้วมันแยกได้ยังไง นะครับ แยกตาม boiling point นะฮะก็คืออุณหภูมิจุดกลั่นตัวของมันนะครับอุณหภูมินะฮะเวลาส่งเข้าหอกลั่นน้ำมันดิบเนี่ยเราจะให้ความร้อนมันนะฮะ ส่วนที่ร้อนที่สุดจะอยู่ข้างล่างนะครับส่วนที่ปลายปลายหอเนี่ยจะค่อยๆเย็นลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก๊าซที่ระเหยเย็นที่สุดที่มันมีจุดเดือดที่ต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนก็จะเป็นเป็นแก๊สนะครับอยู่ข้างบนถัดลงมานะฮะข้างๆหอเนี่ยเรียกว่าหน่วยผลิตแนฟท่าเนี่ยก็จะดึงส่วนที่เป็นแนฟท่าออกมาถัดลงมาก็เป็นหน่วยที่ดึงเอาน้ำมันก๊าซออกมาแล้วก็หน่วยที่ดึงเอาน้ำมันดีเซลนะครับและสุดท้ายที่ก้นหอนะครับก็จะเป็นน้ำมันเตา นะครับซึ่งในในหอกลั่นเนี่ยเขาก็จะมีถาดนะครับแล้วก็มีรูให้น้ำมันเนี่ยสามารถระเหยขึ้นไปได้นะครับและในอีกทางนึงก็ให้มันย้อนกลับมาเวลามันย้อนกลับมากับส่วนที่มันขึ้นไปเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันส่วนนั้นเนี่ย มันกลายเป็นของเหลวแล้วก็ดึงออกมาเพราะฉะนั้นการออกแบบก็ต้องออกแบบให้ถูกนะครับว่าควรจะดึงออกมาจากชั้นที่เท่าไหร่นะฮะของหอกลั่นเพื่อให้ได้คุณภาพน้ำมันตรงตามที่เราต้องการผลิตที่จะขายในประเทศไทย นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เป็นการที่จะปรับปรุงหน่วยนะฮะเพิ่มค่าออกเทนนะครับหรือนะครับที่อันสุดท้ายเลยนะที่มีความสำคัญมากนะครับคือน้ำมันดิบปกติแล้วเนี่ยผ่านหอกลั่นตัวนี้เนี่ยมันก็จะได้ปริมาณน้ำมันเนี่ยตามคุณสมบัติของน้ำมันดิบแต่ละตัวซึ่งก็ไม่เหมือนกันเลยนะฮะได้ปริมาณไม่เท่ากันนะฮะสุดท้ายได้น้ำมันเตามาน้ำมันเตาเป็นน้ำมันที่มีคุณค่าราคาถูกที่สุดนะครับทำไงเราจะแปลงตัวน้ำมันเตานะครับให้มันมีคุณค่าสูงขึ้นนะครับก็ติดตั้งหน่วยที่เราเรียกว่า Secondary Unit นะครับซึ่งก็มีหลายเทคโนโลยี แต่ที่บางจากเราใช้เนี่ยเราใช้หน่วยที่เรียกว่า hydrocracking นะครับก็คือใช้ไฮโดรเจนเข้าไป เพื่อทำให้น้ำมันเตาเนี่ยแตกตัวนะฮะให้ไฮโดรเจนเข้าไปช่วยนะครับทำให้มันกลายจากน้ำมันเตาเนี่ยกลายเป็นน้ำมันเบนซินกับน้ำมันดีเซล ก็จะเหลือน้ำมันเตาเนี่ยน้อยมากในส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันเนี่ยถ้าไล่เรียงตั้งแต่น้ำมันเบานะฮะอันแรกก็คือก๊าซเชื้อเพลิงนะครับเราได้ ซี หนึ่ง ซี สอง มา แล้วก็เอาตัวเนี้ยเป็นเชื้อเพลิงในในโรงกลั่นนะครับใช้เป็นเชื้อเพลิงนะครับเราได้ก๊าซหุงต้มก็ขายเป็นแก๊สหุงต้มไป นะครับเราได้น้ำมันเบนซินนะครับซึ่งน้ำมันเบนซินณวันนี้เนี่ยเราเป็นแก๊สโซฮอล์เกือบหมดละ นะครับก็จะมีการนำเอาเอทานอลมาผสมนะครับเดี๋ยวจะมีพูดต่อไปนะครับนะถ้าเป็น อี สิบ นะก็คือมีเอทานอลผสมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น อี ยี่สิบ ก็มีเอทานอลผสมอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อี แปดสิบห้า ก็มีเอทานอลผสมอยู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือน้ำมันเบนซินนะครับแล้วก็ได้น้ำมันเครื่องบิน นะครับน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันดีเซลตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็บอกให้ผสมกับ ไบโอดีเซลนะฮะไบโอดีเซลก็เป็นน้ำมัน คุณภาพคล้ายดีเซลโดยทำมาจาก ซี บี โอ ก็คือน้ำมันปาล์มดิบนะฮะก่อนที่จะก็คือตัวที่เอาไปทำน้ำมันพืชนะฮะก่อนที่ไปกลั่นเป็นน้ำมันพืชเนี่ยนะฮะก็มาผ่านตัวโรงกลั่นของของไบโอดีเซลนะครับเราก็จะได้น้ำมันซึ่งมีคุณภาพเนี่ยคล้ายคลึงกับดีเซลนะฮะแต่ทำมาจากปาล์มดิบนะครับมาผสมอยู่ณวันนี้คุณภาพน้ำมันของรัฐบาลเนี่ยกำหนดให้มีส่วนผสมอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันที่ท่านเติมไม่ว่ายี่ห้อไหน นะครับจะต้องมีตัวน้ำมันไบโอดีเซลนะฮะอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็เหมือนกันหมดนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันเตานะฮะน้ำมันเตาก็ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับใช้ในการ ต้มน้ำเอาไอ้น้ำไปปั่นไฟหรือเอาไอ้น้ำไปใช้ในกระบวนการผลิตก็แล้วแต่ นะครับอันนั้นก็คือเป็นกระบวนการผลิตคร่าวๆนะครับ ลองมาดูภาพใหญ่ของโลกมั่ง นะครับ การใช้พลังงานทั้งหมดอันนี้คือภาพการใช้พลังงานทั้งหมดนะครับน้ำมันนะครับเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของพลังงานทั้งหมด นะครับน้ำมันไม่ใช่เป็น นะครับยิ่งโดยเฉพาะในปีที่เขาพูดถึงปี สองพันสามสิบห้า นะครับจะเห็นว่าสัดส่วนของน้ำมันเนี่ยนะฮะอันนี้คือเดี๋ยวดูหน่วยก่อนนะหน่วยเขาพูดถึงว่าพันนะ billion billion ที โอ อี ก็คือ ที โอ อี ก็คือ ton of oil equivalent นะครับก็คือ เทียบเท่ากับน้ำมันกี่ตันนะครับเพราะว่าอย่างอื่นถ่านหินเนี่ยมันก็มีน้ำหนักของมันนะฮะแต่ว่าเวลาเราเทียบเนี่ยเราเทียบอะไร เราเทียบค่าความร้อนของมัน นะครับ เช่นน้ำมันถ่านหินหนึ่งตันนะครับมันให้ค่าความร้อนเท่ากับน้ำมันกี่ตันแล้วก็บวกไปแค่นั้นเองเราไม่ได้เอาน้ำหนักของของถ่านหินไปบวกนะครับเอาค่าความร้อนของถ่านหินนะครับที่เทียบเท่ากับน้ำมันเนี่ยเพื่อมาบวกกันเข้าไปนะครับตัวอื่นก็เหมือนกันครับไฮโดรหรือนิวเคลียร์ก็แล้วแต่นะครับเทียบเป็นค่าความร้อนของมันนะครับเป็นค่าความร้อนเทียบเท่าค่าความร้อนของน้ำมันก็แล้วกัน นะครับก็จะเห็นว่า ตัวน้ำมันเองนะครับทั้งหมดเนี่ย สัดส่วนการใช้น้ำมันในข้างหน้านะเขาก็โปรเจกต์ว่ามันจะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ มันมาจากหลายๆสาเหตุนะครับเนื่องจากราคาน้ำมันมันแพงขึ้นมามันก็เลยทำให้ พลังงานอย่างอื่นนะครับมันเริ่มคุ้มค่า นะครับมาทดแทนน้ำมันได้ ในช่วงที่ราคาน้ำมันถูกๆเนี่ยนะฮะการที่เราจะส่งเสริมไปใช้พลังงานทดแทนเนี่ยมันแพงกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะทำเนี่ยมันก็จะมีภาระต้นทุนค่าใช้จ่ายเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเกิดพลังงานทดแทนเกิดขึ้นได้เนี่ยส่วนหนึ่งมันต้องมาจากราคาน้ำมันที่แพงด้วย นะครับ แล้วก็นโยบายของรัฐนโยบายของโลกในเรื่องเกี่ยวกับโลกร้อนทั้งหลายแหล่ก็พยายามที่จะลดการใช้น้ำมันลงพยายามไปใช้เชื้อเพลิงที่สะอาดขึ้นให้ตัวปล่อยตัวคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลง คราวนี้ถ้าน้ำมันล่ะน้ำมันทั่วโลกเป็นยังไง นะครับ ถ้ามาดั้งดูทางกล่อง กล่องไหนฮะ ขวามือนะฮะกล่องแรกนะครับก็พูดถึง สีเหลืองสีส้มนะฮะสีส้มก็เป็นความต้องการใช้น้ำมันนะครับของกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี นะฮะกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ก็กลุ่มประเทศที่มีเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วนะครับในเอเชียก็จะมีญี่ปุ่นเกาหลีอยู่สองประเทศนะครับที่อยู่ในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ที่เหลือก็จะอยู่ในยุโรปนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อเมริกาด้วยนะครับกับกลุ่มประเทศนอก โอ อี ซี ดี ซึ่งไทยก็อยู่ในนี้นะฮะไทยอยู่ในสีเขียว นะฮะจะเห็นว่าความต้องการใช้ น้ำมันเนี่ยของกลุ่มประเทศ non โอ อี ซี ดี เนี่ยนะครับในปี สองพันสิบสี่ จะเห็นนะฮะท่านเห็นตัวเลขไหมฮะ จะมากกว่าสีเหลืองละสีส้มละนะครับในปี สิบสามเนี่ยยังต่ำกว่าก็คือ สี่สิบห้าจุดสามแปด อันนี้คือหน่วยเป็นล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะล้าน เอ็ม บี ดี ก็คือ million barrel per day นะครับหน่วยที่เขียนไว้นะฮะ ล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ พอปี สิบสี่ ปีนี้ก็คาดการณ์ว่าความต้องการใช้ของกลุ่มประเทศ non โอ อี ซี ดี เนี่ยนะจะสูงกว่าละนะฮะ สี่สิบหกจุดเจ็ดเจ็ด สูงกว่า สี่สิบห้าจุดเก้าแปด นะครับกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี นะฮะไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรืออเมริกาเนี่ยก็คงมีสองปัจจัยก็คือปัจจัยในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะถ้าใครติดตามก็จะเห็นว่ายุโรปเองตอนนี้มีปัญหาเศรษฐกิจเยอรมันเองก็เริ่ม จี ดี พี ของไตรมาสที่สองก็ติดลบอยู่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นยุโรปเองก็ไม่ฟื้นนะครับประกอบกับกลุ่มประเทศพวกนี้เนี่ยเขามีนโยบายประหยัดพลังงานเขาใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การใช้พลังงานเขาเนี่ยลดลง นะถึงแม้ว่าเขายังมีการ จี ดี พี ที่เติบโตขึ้นนะผิดกับกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ไอ้ non โอ อี ซี ดี นะครับซึ่งเป็นประเทศซึ่ง กำลังจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ การใช้พลังงานต่อ จี ดี พี เขาเนี่ยมันสูงกว่ากลุ่มประเทศพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นประเทศพวกรวยๆเนี่ยเขาไปผลิตสินค้าซึ่งใช้พลังงานน้อยได้ราคาแพงนะครับกลุ่มประเทศที่ยังพัฒนาอยู่เนี่ยก็ต้องอยู่ในอุตสาหกรรมหนักใช้พลังงานเยอะแต่ได้สินค้าราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานของกลุ่ม non โอ อี ซี ดี ก็จะสูงกว่า โอ อี ซี ดี ไปณวันนี้นะครับท่านก็จะเห็นนะฮะตัวเลขเนี่ย ข้างบนเนี่ยก็ประมาณสักเก้าสิบกว่าล้านบาร์เรลต่อวันนะฮะการใช้น้ำมันนะครับการใช้น้ำมันคราวนี้อันนี้คือด้านของ อุปสงค์อุปสงค์ก็คือความต้องการมาดูอุปทานนะคือด้าน supply นะฮะ supply ก็เหมือนกัน นะฮะอุปสงค์เราพูดถึง โอ อี ซี ดี กับ non โอ อี ซี ดี แต่พอพูดถึงเรื่อง supply ปุ๊บเราเปลี่ยนเรื่องละ แล้วเปลี่ยนกลุ่มละแล้วเราบอกกลุ่ม โอเปก กับ non โอเปก นะฮะกลุ่ม โอเปก ก็คือกลุ่มซึ่ง มีการผลิตน้ำมันมากกว่าการใช้ก็แล้วกัน นะประเทศที่มีการผลิตน้ำมันมากกว่าการใช้ก็เลยมีน้ำมันเหลือส่งออกนะฮะ โอเปก ก็เลยเรียกว่า โอเปก ในช่วง ปีสองปีที่ผ่านมานะครับ กลุ่มการผลิตน้ำมันดิบของกลุ่ม non OPEC เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นมาก นะครับโดยเฉพาะที่อเมริกาเองนะครับการขุดพบ shale oil ไม่ใช่ยิงขุดพบแหละจริงๆ shale oil มันมีมานานแล้วเขาก็รู้นะฮะเพียงแต่ พบเทคโนโลยีนะครับที่เราเรียกว่า fracturing นะฮะ hydro fracturing เนี่ยสามารถที่จะ recover นะฮะขุดเอาน้ำมันที่เรียกว่า shale oil ขึ้นมาได้ในปริมาณที่ ที่เร็วขึ้นต้นทุนมันเริ่มคุ้มค่านะฮะต้นทุนในการเอาขึ้นมาประมาณสักเจ็ดสิบเหรียญต่อบาร์เรลพอราคาน้ำมันมัน มันเกินกว่าเจ็ดสิบเขาก็เริ่มคุ้มค่าแล้วที่จะเอากลับเอาเอาขึ้นมาขายนะครับตอนนี้อเมริกาเองเนี่ย สามารถผลิต shale oil เนี่ยได้เพิ่มขึ้นนะครับปีหนึ่งเนี่ยเกือบล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ เกือบล้านบาร์เรลต่อวันแต่ อเมริกาเองก็ยังต้องนำเข้าอยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าการผลิตน้ำมันของ ของกลุ่ม non OPEC เนี่ยเริ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับกลุ่ม โอเปก เองนะครับสีเหลืองๆข้างบนนะฮะก็เป็น ตัวเลขของเอ่อความสามารถของกลุ่ม โอเปก ที่จะผลิตได้ นะครับถ้ารวมกันก็จะเห็นว่า supply เนี่ยมีมากกว่า demand ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะปี หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก นะฮะ supply มากกว่า demand supply มากกว่า demand ถ้าทุกคนผลิตอย่างนี้เกิดอะไรขึ้น โลกล้นไปด้วยน้ำมัน <laughs> เพราะไม่มีที่ใช้ ถูกไหมครับ ตัวเลข supply มากกว่า demand เกิดอะไรขึ้นครับ โอเปกครับโอเปกโอเปกเป็นคนอยากจะได้ราคาแพง เพราะฉะนั้นโอเปกจะลดกำลังการผลิตตัวเองลง เพื่อให้เกิดสมดุลระหว่าง demand กับ supply เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่บอกมีการประชุมกับโอปงโอเปกเขาทำอะไรเขามาคุยกันว่าควรจะผลิตเท่าไหร่ เพื่อให้โลกเนี่ยไม่มีน้ำมันล้น เพื่อให้ราคาน้ำมันเนี่ยเป็นไปตามที่เขาต้องการนะครับ เพราะเขามีการทำ budget ไว้งบประมาณประจำปีนะครับ ราคาน้ำมันเขาต้องมีรายได้จากการขายน้ำมันเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลข ตัวราคาน้ำมันเป็นตัวที่มีความสำคัญจากกลุ่มประเทศโอเปกมาก เพราะรายได้ส่วนใหญ่ของประเทศเข้ามาจากการขายน้ำมันเกือบทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือนะครับโอเปกแน่นอน ผลิตตามกำลังการผลิตของตัวเองไม่ได้ ถามว่ากลุ่ม non โอเปกเขาทำไง กลุ่ม non โอเปกบอกผมมีเท่าไหร่ผมผิดผมผลิตเท่านั้น ผมไม่สนใจ เพราะผมยังต้องนำเข้าน้ำมันอยู่ ใช่ไหมผมผลิตมากผมก็นำเข้าน้อยนั่นเองอันนี้ง่ายๆตรรกะไม่ได้ยุ่งยากอะไร เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นของพลังงานก็คือกลุ่มโอเปกในเรื่องของน้ำมันนะครับก็คือกลุ่มโอเปกนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นโอเปกก็ต้องผลิตน้ำมันน้อยลง นะครับเขาก็จะเหลือเราเรียกว่า spare capacity ก็คือ เอ่อความสามารถในการผลิตที่เหลืออยู่นะครับซึ่งตัวเนี้ยนะครับก็จะใช้ในกรณีที่เกิดภาวะอะไรฮะ ความขัดแย้งในกลุ่มตอนนี้เช่นในเรื่องของลิเบียเองก็ดีนะครับในเรื่องของอิรักเองนะฮะซึ่งบางครั้งไม่สามารถจะส่งออกน้ำมันได้ตามเป้าหมายนะครับก็กลุ่มโอเปกเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียนะฮะจะเป็นประเทศเกือบจะเป็นประเทศเดียวด้วยซ้ำไป นะครับที่ เรียกว่าเสียสละที่สุดของกลุ่มโอเปก คือลดกำลังการผลิตของตัวเองลงมาเท่าที่ให้เกิด balance แล้วเวลาประเทศอื่นมีปัญหาซาอุก็ผลิตเพิ่มขึ้นมาเพื่อชดเชยกับสิ่งที่หายไปในโลกนะครับโลกมันต้อง balance นะฮะมันขาดไม่ได้ นะถ้าขาดเมื่อไหร่ก็ราคาก็พุ่ง ขึ้นไปหรือต้องจนขาดราคาสูงจนทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันกระทบกระเทือนทำให้ความต้องการใช้มันลดลงโดยอัตโนมัติด้วยตัวมันเองนั่นก็คือสภาพของตลาดก็คือ demand supply เป็นตัวกำหนด ราคาเป็นตัวกำหนด demand supply ทั้งหมดนะครับอันนี้ก็คือสภาพปกติของของของการทำตลาดโลกนะครับ อันนี้นะฮะหลายหลายคน อาร์ พี อาร์ slash P ก็คือ Reserve ต่อ Production ก็คือปริมาณสำรองที่มีอยู่หารด้วยปริมาณการผลิตณปีนั้นนะเรากำลังพูดถึงปลายปีสิบสามนะครับปลายปีสิบสามก็คือเอาปริมาณสำรองน้ำมันของแต่ละประเทศที่ได้มีการ สำรวจพบนะฮะและมีการมีแผนจะพัฒนา มีความคุ้มค่าที่จะเอาขึ้นมา จำหน่ายได้ในเชิงพาณิชย์ หารด้วยปริมาณที่เขาผลิตในปีนั้น นะครับ ตัวเลขออกมาก็คือจำนวนปีที่เหลืออยู่ ที่เขาสามารถผลิตได้ ในอัตรา เทียบเท่ากับปีปีปีนั้นนะฮะปี สิบสาม ถ้าเราพูดถึงปี สิบสาม ก็คือปริมาณสำรองหารด้วยปริมาณการผลิตในปี สิบสาม จะเหลืออีกกี่ปี นะฮะ อาร์ เอ็น พี ก็คือจำนวนปีที่เหลืออยู่ นะครับ ในโลกเราจะเหลืออีกอยู่ ห้าสิบสาม ปี นะครับ ห้าสิบสาม ปี ตอนผมเข้ามาตัวเลขตัวนี้คือ สี่สิบ ปี เรากำลังพูดถึงว่าน้ำมันจะหมดไปจากโลก แต่ตอนผมกำลังจะเกษียณมันเหลือมันเป็น ห้าสิบสาม ปี ถ้ามัน สี่สิบ ปีมันก็คงหมดไปแล้ว นะเกือบหมดแล้วคงจะเหลือ สิบ ปีนะเพราะฉะนั้นท่านคิดเอาเองแล้วกันว่าน้ำมันจะหมดจากโลกไหม นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึงไม่หมดทำไมทำไมสำรองมันคืออย่างนั้นนะครับณวันนี้เนี่ย เวเนซุเอลามี ปริมาณสำรองน้ำมันดิบนี่คือปริมาณสำรองนะครับไม่ใช่จำนวนปีที่สูงสุดทางทางด้านเนี่ยแรงหนึ่งนะฮะ ที่เขามีปริมาณสำรองน้ำมันอยู่นะถัดมาก็คือซาอุดิอาระเบียแคนาดาอิหร่านนะครับ อิรักนะครับไทย ไทยเราอยู่อันดับสี่สิบเก้า นะครับอันดับไม่เลวไม่เลวนะฮะสี่สิบเก้าแต่ท่านดูปริมาณก่อน นะ ศูนย์จุดสี่ ล้าน ศูนย์จุดสี่ พันล้านบาร์เรลเมื่อเทียบกับหนึ่งถึงสิบเนี่ยมันห่างไกลคนละโลกเลย นะครับอันดับดูดีอันดับดูดีนะครับ แต่ดูปริมาณเทียบกันเลยครับมันเทียบกันไม่ได้เลย บริษัท บี พี เนี่ยเขาประเมินว่าปริมาณสำรองน้ำมันดิบนะฮะน้ำมันดิบนะฮะนี่คือเฉพาะน้ำมันดิบไม่รวมแก๊สธรรมชาตินะครับของเมืองไทยเนี่ยเขาบอกอยู่ได้แค่สามปีนั่นเอง สามปี นะครับแล้วก็ของกลุ่มเชื้อเพลิงบอกอยู่ได้ห้าปี นะครับ อันนี้คือเอาตัวเลขสำรองหารด้วยการผลิตปีนั้นนะครับแต่ผมจะบอกว่าทำไมมันยืดมาได้เพราะว่าปีถัดไปปริมาณผลิตมันน้อยลงนะฮะมันก็เลยยังยืดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราบอกให้ผลิตเท่าเดิมห้ามลดมันก็จะเหลือแค่ห้าปีอ่ะก็หมดเกลี้ยง นะครับอันนี้ก็คือความหมายของคำว่า อาร์ พี ratio จำนวนปีนะครับแล้วเดี๋ยวจะดูว่าเอ๊ะทำไมมันมันเพิ่มขึ้นมาได้จากไอ้สี่สิบเป็นห้าสิบสำรองลองมาดูว่าเขาเขา ไอ้คำว่าปริมาณสำรองเนี่ยมันมันมีอะไรบ้าง นะครับอันนี้เป็นเรื่องพยายามที่จะเอ่ออะไรหา มาอธิบายง่ายๆนะครับมันมี พี หนึ่ง พี สอง พี สาม นะครับ พี หนึ่ง ก็คือความเป็นไปได้ที่จะ เอาน้ำมันขึ้นมาได้นะครับ นะครับเขาก็พูดถึงว่าเหมือนกับว่าถ้าเราเนี่ยทางขวามือเนี่ยจับปลาอยู่ในเรือแล้วอะไรเงี้ยนะครับ วัดขนาดน้ำหนักได้แน่นอนพร้อมนำมาปรุงอาหารเราก็ถือว่าเป็นปริมาณที่เราเรียกว่า proof develop proof แล้วก็ develop แล้วด้วยนะฮะหรืออีกตัวหนึ่งก็คือ ปริมาณสำรองพิสูจน์แล้วแต่ยังไม่ได้ผลิต นะครับมีการสำรองผลิตพิสูจน์แน่นอนว่า มีแล้วนะครับมีแผนจะผลิตแต่ยังไม่ได้ผลิต นะครับก็เหมือนกันเนี่ยเขาบอกมีปลาติดเบ็ดอยู่ลากเข้ามาข้างเรือกำลังจะช้อนขึ้นมาพอกะขนาดได้อันนี้เขาถือว่าเป็นสำรอง วัด อันนี้เราเรียกว่า พี หนึ่ง พี หนึ่ง ก็คือ เขาให้คำจำกัดความว่ามีความเป็นไปได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเรียกว่า พี หนึ่ง นะฮะปริมาณสำรองตัวนี้ที่เขากำหนดขึ้นมาเนี่ยมันมีความเป็น